มาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงนำบ้านนอกเด้อพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ ไก่แตกแซวแซว งัวเข้าคอก กินเฟือง ไก่แตกยาวยาวอยู่ บรรยากาศนำบ้านนอก อากาศเริ่มเย็นแล้ว ลมวีวี ลมหนาวมา งัวก็เข้าคอก เปิดเพลงให้งัวฟังพร้อม สบายใจงัว สิได้เจริญอาหาร เพราะว่ากินแต่ฟางบ่มีหญ้า อิ่มแล้วก็นอน ตาหลุโตนอยู่ดอก ตาหลุโตนก็สิเฮ็ดจั่งใดได้ หญ้าปลูกก็มีอยู่ บ่ทันได้มีเวลาไปขึ้นน้ำมันยาก ขึ้นน้ำก็สิตัดได้อยู่ล่ะหญ้าก็ดาย กินเฟืองไปก่อน ก็แซ่บของเขาเดะล่ะงัวก็ดาย กินเฟือง กินเป็นตาแซ่บ แต่เข้าคอกมานี่ใส่ไปแล้วห้าก้อน สั่วสิค่ำนี่สิได้ใส่อีกจักก้อน เบิดแล้วก็ต้องให้ ปล่อยเบิดบ่ได้ สิหิว ก็คือคนนี่ล่ะ กินบ่อิ่มก็บ่อยากเซาคือกัน นี่พระเอก พระเอกประจำ เอะเอะเอะ เตะไม้ โอ๊ย อย่ามาหาแม่แหมลูก อืม ไปกินไปลูกไป ไปกินเด้อ อืม ลูกคนบ่แม่นลูกงัว ไป กินเฟืองไป ไป แม่สิไปละไป แม่สิไปหานึ่งข้าวก่อนเบิ่งเบิ่ง นำแม่มาหยัง อืม มักอยากให้เกาเดะ อืม อยากแต่ให้เกา เป็นตุ่มลำปีเป็นแผล ไปลูกไป